พอเคยเบรกอย่างเงี้ยโน้เลยอ้วนหน้าฝั่งนู้น
ตกตก ไปเราเดินตามไปดูเขากัน คนถ่ายเดินตัวปลิวเลย ระวังไม่ให้ตกน้ำอย่างเดียวก็พอ วันนี้เอาข้าวมาแช่น้ำนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้จะเป็นการ หว่าน แช่น้ำหนึ่งคืน พรุ่งนี้ก็หว่านโอ้ยฝนตกปล่อยๆนะคะเนี่ย
ไหนนะครับ